ไม่พี่
หน้าผมหน้าผม
พี่ดูพี่ดู
กันด่วนๆเลย
ไม่ช่วยไม่ได้ว่ะเหี้ย
หลับหนึ่งกัน
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
โอ้โหหลับสองเหลือตัวเดียวกัน
สองตัวพี่
ตัวไก่ตัวไก่
อ๋อสองตัวโอเค
ผมจะถึงแล้วเฮียแป๊บนึง ขอตำแหน่งด้วยเฮีย หน้าหน้าเต็นหน้าเข้า
มันเยอะว่ะผมต้องถอยก่อน
เออยืนโซนไว้ก่อนเดี๋ยวเพื่อนเข้าไปกันนะ
ผมมีกำแพงนี้ฟรีเลย
อยู่อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ไปอยู่ตรงเต็นท์ได้ปะ
ยิงได้ป่ะยิงได้ป่ะยิงคนที่ยิงยิงเลยยิง
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ยิงยิงหลังคาหน่อย
ตายหนึ่ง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  ยืนโซนนะ เดี๋ยวล็อกอยู่
เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็ท้อเดี๋ยวมันก็ไม่ลงแล้ว
เดี๋ยวเต็นเจอนะเจอ
ตายหนึ่ง
จะไม่ไปไหนวะ
ขึ้นเต็นท์ได้ไหมขอ
เฮ้ยนี่สุดท้ายไอ้ต้นต้นต้นตั้งตั้ง
เราตั้งยิงไม่ได้เลย
เจ็บเจ็บโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยอย่าวิ่งมาดิเราตั้ง
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่
เราตั้งแล้วทำไม
ตายเปล่า
ตอนไม่ตาย
เต้นเต้นสองเต้นสองมาเต้นสองเต้นสองไอ้ไม้ตาย
อุดโล่อุดโล่อุดโล่
ไหนอยู่ไหน
ยาไปไหนวะยาได้ยา
เคลียร์เลยนะใครใครก็ได้เคลียร์คนหนึ่งไอ้เหี้ย
เก็บเลย
เดี๋ยวผมไล่ยิงก่อนแป๊บนึงเก็บไปเลย
อยากได้
โอ้แม่งเอ้ยเมายางนี่ mark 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 แม่งเอ้ย
แก่นแก่นต้องคุมเต็นท์ให้เพื่อนอ่ะ
ต้องเก็บเลยมันมันมีนะได้ยินเสียงอันนี้ใช่ป่ะ
แจ้แจ้ของของพี่เนี่ยแก่นทำเนี่ย
หลังโพสต์ฮันนี่มีตัวหนึ่ง
ไอ้มันมันโดดยิงเพื่อนเราอยู่
เก็บเลยเก็บเลยทยอยเก็บกันไปทยอยเก็บกันไปเร็วเข้าเร็ว
ดันแม่งเลยแกนเอาไหมบอก
ไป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 ขวามาขวาผมมาขวาผม
ขวานะแกนขวา เอากระสุนไม่มีโอ้ลืมใส่
เคลียร์มา
ล็อกไว้แกนล็อกไว้ก่อน
พี่กูอ่ะพี่พี่ถอยมาก็ได้ถ้ามันมีตัวมีตัว
โอเคโอเค
ตายหนึ่งเฮ้ยพี่โอ้ตายเอ้ยตายพี่พี่พี่ มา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 ซ้อนผมหน่อย
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เอาดิมาดิมาดิมา มามาซ้อนอยู่กัน
ตายหนึ่ง
ล็อกให้อยู่กัน
ไปแล้วเข้าไปแล้วตอนนี้ไม่น่าหมด
บ้านตายบ้านตายบ้านตายหมด
หมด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 สวย เราเสียบ้างได้บ้างอ่ะแต่อย่างน้อยเออให้คนเราดิดออก
มันได้
ก็ดีแล้ว
ยังดีมั้ย
เออ ไม่ไอ้พี่พี่เสียงเหมือน
ผมมาวันแรก
เสียงเหมือนพี่เบนซ์เลยอ่ะพี่ดูดูดิ
เออ
พี่พี่ลง
เฮ้ยใครยิงวะ
เฮ้ยข้างในมีแกนแกนข้างในมี นอนนอนอยู่นอนเนียนอยู่ตัวนึง
ฝั่งนี้
หลังเต็นท์แล้วหลังเต็นท์แล้ว
พี่เคลียร์ได้ป่ะพี่เคลียร์ได้ป่ะผมขอดักตรงนี้ก่อนดักดักดักไม่นอน ไม่นอนมันจะเข้า
อยู่ไหนวะ
มันตายแล้วไหมอ่ะมันตายหรือเปล่า